ถ้าใส่อย่างถูกต้อง มันต้องล็อกอย่างเงี้ย ขับขี่ปลอดภัย
จังหวัดร้อยเอ็ด รวมพลังรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายชัชวาลย์ เบญจศิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทน ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายธรณิศ เทพแพงตา หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทางภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดจนหน่วยงานภาคีเครือข่าย ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วม ที่หอประชุมโรงเรียนขัติยวงศา อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด โดยศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนน ได้กำหนดการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ แบ่งเป็นช่วงก่อนควบคุมเข้มข้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงช่วงควบคุมเข้มข้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และช่วงหลังควบคุมเข้มข้น ระหว่างวันที่ หก มกราคม ถึง เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงได้มีกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเกิดความตระหนักรู้ สร้างจิตสำนึกในการใช้รถใช้ถนน พร้อมลดจำนวนผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต ทั้งนี้จังหวัดร้อยเอ็ดได้กำหนดเป้าหมายการเกิดอุบัติเหตุต้องไม่เกิน ยี่สิบแปด ครั้ง ส่วนผู้บาดเจ็บ แอดมิด ต้องไม่เกิน ยี่สิบสาม คน และผู้เสียชีวิตต้องไม่เกิน แปด ราย ภายใต้คำขวัญ ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ อีกทั้งมีการบูรณาการการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วน ในลักษณะยึดพื้นที่เป็นตัวตั้ง และดำเนินการเข้มข้นในพื้นที่อำเภอเสี่ยง ลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะ และผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยต่อไป